โรงเรียนสาอำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ตั้งอยู่บนหมู่ที่ 8 ตำบลกลางเวียง อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ในปีการศึกษา 2565 ได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำในการจัดการเรียนรวม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน โดยมีว่าที่ร้อยตรีอดุล อรรถยศ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นายบรรเลงสินตะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาวณัชยาธรรมชัย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นายรุ่งโรจน์สอนลบศึก รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และหัวหน้างานเรียนรวม นางสาวหทัยการอินบุญมา มีครูผู้รับผิดชอบการศึกษาพิเศษจำนวน 8 คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน 1 คน โดยในปีการศึกษาปัจจุบัน มีนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษาจำนวน 76 คน โดยแบ่งออกเป็น นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ 68 คน บกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 2 คน บกพร่องทางการได้ยินจำนวน 1 คน บกพร่องทางการมองเห็นและร่างกายจำนวน 1 คน และออทิสติกจำนวน 4 คน วัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนการสอนเรียนรวมโรงเรียนสา 1. เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา สามารถเข้าถึงกระบวนการเรียนการสอนได้อย่างเท่าเทียมกับผู้เรียนทั่วไป 2. ลดอุปสรรคซึ่งจำกัดโอกาสของผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาให้มีน้อยที่สุด ช่วยเหลือครูผู้สอนกรณีเกิดปัญหาในชั้นเรียน 3. จัดหาสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก และบริการสนับสนุน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษา สามารถบรรลุเป้าหมายทางการศึกษาได้อย่างเต็มศักยภาพ 4. บริการที่จัดให้เหมาะสมสอดคล้องกับลักษณะของความบกพร่อง และความต้องการของผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษทางการศึกษาในแต่ละประเภทที่จะพัฒนาตนเองได้ แนวทางการดำเนินงานการจัดการศึกษาแบบเรียนรวมโรงเรียนสา จัดโดยใช้ SEES Framework 1. ประชุมบุคลากรเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ เจตคติและความสามารถในการปฏิบัติงาน 2. แต่งตั้งครูรับผิดชอบการจัดการศึกษาพิเศษ คณะกรรมการปฏิบัติการคัดกรองนักเรียน คณะครูที่ทำหน้าที่บริการสอนเสริมให้แก่นักเรียนเรียนรวม และคณะกรรมการจัดทำแผนการศึกษาพิเศษเฉพาะบุคคล IEP 3. ประชุมคณะกรรมการจัดทำวิสัยทัศน์ กำหนดกลยุทธ์และแผนปฏิบัติงานประจำปี 4. พัฒนาบุคลากรตามความต้องการจำเป็นพิเศษของสถานศึกษา โดยร่วมกับเขตพื้นที่หรือศูนย์การศึกษาพิเศษ 5. ประสานบุคลากรและหน่วยงานต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องในการพัฒนาเด็กเรียนรวม ทั้งเด็กเดิมที่อยู่ในโรงเรียนและเด็กเข้าเรียนใหม่ 6. การดำเนินงานการศึกษาตาม SEED Framework ประกอบด้วยองค์ประกอบ 4 หลักประการดังนี้ 6.1 Student นักเรียน นักเรียนพิการหรือที่มีความบกพร่อง เตรียมความพร้อมทางด้านร่างกาย วิชาการ อารมณ์ และสังคม และการช่วยเหลือตนเอง หากพิการตั้งแต่แรกเกิด จำเป็นต้องได้รับการบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม หากพิจารณาภายหลัง ต้องคำนึงถึงจิตใจและการยอมรับความพิการ หรือความบกพร่องที่เกิดขึ้นภายหลัง และเตรียมทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต 6.2 Environment การจัดสภาพแวดล้อม กายภาพ จัดสภาพแวดล้อมที่มีขีดจำกัดน้อยที่สุด บุคคลที่เกี่ยวข้อง แต่งตั้งคณะกรรมการการจัดการเรียนร่วมประจำโรงเรียน เพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน ในการจัดการเรียนร่วม ประชุมชี้แจงนโยบายของโรงเรียน และมอบหมายงาน ประชาสัมพันธ์ให้บุคคลที่เกี่ยวข้องรับทราบ 6.3 Activity การจัดกิจกรรม การปรับหลักสูตรทั่วไป การจัดทำหลักสูตรเฉพาะ การจัดทำหลักสูตรเพิ่มเติมสอนทักษะที่จำเป็น การบริหารจัดการหลักสูตร การจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP การจัดทำแผนการสอนเฉพาะบุคคล IIP การตรวจสอบ เทคนิคการสอน การวิเคราะห์งานสอนโดยเพื่อนช่วยสอน ระบบเพื่อนช่วยเพื่อน การเรียนโดยร่วมมือกัน และอื่น ๆ 6.4 Tool เครื่องมือ งบประมาณ ระบบการบริหารจัดการนโยบายวิสัยทัศน์ พันธกิจ การจัดระบบข้อมูล การบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล และแผนพัฒนาบุคลากร การสื่อสารภายในองค์กร การประสานงานกับบุคคลอื่น การมีส่วนร่วมและความพึงพอใจของผู้ปฏิบัติงาน กฎกระทรวง เทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวก AT สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ ตำรา ความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ผลการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษา นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษา ได้รับการจัดการศึกษาอย่างเท่าเทียมกับเด็กนักเรียนปกติ และได้รับการดูแลจากครูและครูพี่เลี้ยงอย่างใกล้ชิด และได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โดยนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ตามแผนพัฒนาการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP โดยได้เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล เช่น การวาดภาพระบายสี การวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint การขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การเล่านิทาน การจัดทำหนังสือเล่มเล็ก นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพที่นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษา และสามารถนำไปประกอบอาชีพเมื่อจบการศึกษาได้ เช่น การฝึกทำงานใบตอง การทำบายศรีสู่ขวัญ การแกะสลักเรือ ซึ่งการทำเรือแข่งจำลองนั้นต้องใช้เวลาและทักษะ นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษา จะได้พัฒนาตั้งแต่การออกแบบ หาไม้สักที่มีขนาดตามความต้องการมาวาดลาย เริ่มฝึกตั้งแต่การแกะสลักเรือและหัวเรือ ฉลุลายส่วนที่เป็นหาง จนถึงขั้นตอนการลงสีตกแต่ง โดยเป็นการสืบทอดเอกลักษณ์เรือแข่งน่าน ซึ่งมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร คือ มีหัวรูปพญานาค และกลางเรือเป็นลวดลายกนกยาวตลอดทั้งลำ นักเรียนที่มีความต้องการพิเศษทางการศึกษา จะมีความภาคภูมิใจในการสืบทอดงานศิลปะในท้องถิ่น และการก่อให้เกิดรายได้ในอนาคต รางวัลทั้งหมดที่โรงเรียนได้รับ เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการจัดการเรียนรวม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ